สรุปข่าวเด่นในสัปดาห์นี้ กระทรวงการต่างประเทศไต้หวันเชิญผู้นำประเทศพันธมิตรถ่ายวิดีโอแสดงความยินดีกับประธานาธิบดีไช่อิงเหวินที่เข้ารับตำแหน่งอีกครั้ง นครเทาหยวนจัดโครงการสถาบันการศึกษาเพื่อแรงงานข้ามชาติผู้ที่สนใจเรียนรู้ภาษาและทักษะวิชาชีพสามารถลงทะเบียนได้ คู่มือการท่องเที่ยวและร้านอาหารในไต้หวันปี 2020 มีการเพิ่มภาษาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมทั้งหมด 7 ภาษา สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองไต้หวันเปิดให้คู่รักเพศเดียวกันชาวต่างชาติจดทะเบียนคู่รักได้ สวัสดีค่ะ เชิญรับชมข่าว NIA นครเทาหยวนเป็นเมืองที่มีจำนวนแรงงานข้ามชาติมากที่สุดในไต้หวัน เพื่อช่วยให้แรงงานข้ามชาติสามารถปรับตัวเข้ากับการใช้ชีวิตในไต้หวัน และพัฒนาทักษะให้กับตนเอง ในปีนี้สำนักงานแรงงานรัฐบาลนครเทาหยวนได้จัดโครงการการสถาบันการศึกษาเพื่อแรงงานข้ามชาติในนครเทาหยวน โดยมีการสอนหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับภาษาวิชาชีพและการเงิน โดยได้เชิญอาจารย์มืออาชีพมาแนะนำในเรื่องการเงินขั้นพื้นฐาน เช่น การเปิดบัญชีและการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีหลักสูตรทักษะอาชีพที่หลากหลาย เช่น การทำอาหารพื้นบ้านของไต้หวัน และทักษะการดำเนินชีวิตในไต้หวันเป็นต้น ผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนออนไลน์หรือโทรมาลงทะเบียนได้ที่เบอร์ 03 328 3201 ต่อ 8571 ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 กันยายนนี้ เนื่องจากผลกระทบของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ผู้นำประเทศพันธมิตรของไต้หวันหลายประเทศไม่สามารถเดินทางมาร่วมพิธีสาบานตนในการเข้ารับตำแหน่งของประธานาธิบดีคนที่ 15 และรองประธานาธิบดีของไต้หวันได้ ด้วยเหตุนี้สำนักงานต่างประเทศในไต้หวันจึงเกิดความคิดสร้างสรรค์และประสานงานไปยังประเทศต่างๆ ให้ถ่ายวิดีโอมาแสดงความยินดีกับประธานาธิบดีไช่อิงเหวินและรองประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อสำหรับการถ่ายวิดีโอแสดงความยินดีนั้นมีบุคคลสำคัญของประเทศพันธมิตรเข้าร่วมทั้งหมด 92 คนจาก 41 ประเทศ เหตุเพราะตารางเวลาในพิธีการมีจำกัดจึงได้ฉายวิดีโอแบบย่อโดยเลือกบุคคลสำคัญในประเทศพันธมิตรที่มีอุดมการณ์เช่นเดียวกันเท่านั้น และเพื่อเป็นการชดเชยแก่ผู้ที่ไม่ได้ออกอากาศในพิธีการกระทรวงการต่างประเทศจึงได้เปิดตัววิดีโอฉบับเต็มขึ้นเพื่อแบ่งปันกับประชาชนออกสื่อสังคมออนไลน์และแพลตฟอร์มอื่นๆอีกครั้ง ขอบคุณที่ติดตามรับชมข่าวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ